กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้ ทำจริงๆนะกูจัด ตรงทุกอย่างในมูลนิธิหมดทั้งหมดตั้งแต่แรกจนสุดท้ายกูจะเอาเข้ามูลนิธิทั้งหมด แล้วจะชี้แจงแจกแจงออกมาเป็นรายรายละเอียดเลยแล้วกูจะทำแบบชี้แจงเหมือนสมัยที่กูทำชี้แจงกับเพจ Facebook อะกูจะทำชี้แจงแบบเดียวกันเลย เขาห้ามมีมูลนิธิไม่ใช่เหรอคะใครห้ามอีกอะมึงไปเอามาจากไหนเขาห้ามมีมูลนิธิ อีนี่ก็พูดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยเปื่อย เขาว่าใครใครห้ามมึง เขามีมูลนิธิกันเต็มไปหมดมึงบอกว่าห้ามมีมูลนิธิ อ๋อมูลนิธิใกล้เสร็จแล้วเหรอ ตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วมูลนิธิ
อยู่ที่วังชยาครับ
อ๋อเหรอ ไปถึงนานหรือยังวังชยา
เอ่อเพิ่งถึงได้สักพักหนึ่งครับ
อืม
ถ้าเอ่ออีกไม่เท่าไหร่เดี๋ยว
เออโอเค
รอรอรอดูก่อนครับ
สดค่ะเรื่องมูลนิธิเรื่องวัดเรื่องมูลนิธิเรื่องวัดวัดทำไมนะ เยอรมันทำมูลนิธิยากมากถ้าใช้ส่วนตัวจะง่ายกว่าถูกกฎหมายเยอรมัน กูพูดถึงมูลนิธิที่กูจะจัดปฏิบัติธรรมที่กรุงเทพที่ประเทศไทยเกี่ยวหาอะไรกับเยอรมัน กูจะไปทำหาอะไรเยอรมัน กูหมายถึงมูลนิธิที่ประเทศไทยนี่ กูจะไปทำหอขากอะไรเยอรมัน ไปเรื่อย มูลนิธิคนตื่นธรรม
มาสถาน
จะเออมูลนิธิเออไม่ใช่อันนั้นมันมูลนิธิ
เอ่อ
มูลนิธิคนตื่นธรรมแต่ฐานปฏิบัติธรรมจะเป็นฐานปฏิบัติธรรม
ครับ คน
ตื่นตื่นธรรมสถานคนตื่นธรรมสถาน ชื่อสถานที่อ่ะคนตื่นธรรมสถาน
สำนักปฏิบัติธรรมคนตื่นธรรมสถาน
ใช่
ครับ
ไม่เอาไม่ยังไม่ชอบคำว่าสำนักเลยเขาใช้คำว่าคนตื่นธรรมสถานพอละ
อ๋อครับ
คนตื่นธรรมสถาน ชื่อสถานที่อะนะ
ครับ
คนตื่นธรรมสถาน ร่วมด้วยช่วยกัน คนตื่นธรรมสถาน กูจะเป็นเจ้าสำนักบูลิมมาเนี่ย ใช้คำว่าสำนักเนี่ย ชื่อแปลกๆไม่แปลกหรอกจ้ะชื่อสวยเพราะ คนตื่นธรรมสถาน ใช่ แบบนั้นเลยคนตื่นธรรมสถาน
เดี๋ยวไอ้เจ้าหมอนกิ่วคนที่พิการนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวได้ยินนะเดี๋ยวก็ไปทำเดี๋ยวไปทำป้ายคนตื่นธรรมสถาน
เอออาจารย์จะให้มันเจล เอ ไอ อ่ะ
นะ
เป็นรูปเนี้ย
รุ่นไหนครับอาจารย์สอนผมหน่อย
เนี่ย
อ๋อ
นั่งพับเพียบ
ได้ครับ
อย่างนี้เลย อยากให้มันทำเจลรูปนี้ให้หน่อยน่ารักดี กระโถนไม่อยากให้เป็นวงๆแบบนี้อยากให้เป็นแบบลายกระโถนจริงๆหน่อยแล้วก็อยากให้กระโถนใบ ใบใหญ่กว่านี้นิดนึงเงี้ย แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น ตัวการ์ตูนกระโถนอ่ะ
ครับ
เขาเอ๊ะตัวการ์ตูนกระโถนของเรามีอยู่แล้วไม่ต้อง
ครับ
ไปอยู่เลยเดี๋ยวกูทำสถานปฏิบัติธรรมจริงๆใครจะไปอยู่ก็ไปอยู่ได้แต่ต้องอยู่ในกฎระเบียบ ไม่ใช่ว่าอยู่แบบอิลุยฉุยแฉะมาแดกมานอนไม่ได้นะจ๊ะมาแล้วต้องภาวนามาแล้วต้องมาทำงานมาแล้วต้องมาเกิดประโยชน์ไม่ใช่มาแดกกันมานอนกัน ไม่ได้สร้างอะไรใหญ่โตก็ปลูกป่าอย่างเดียว ปลูกป่า ใครจะไปช่วงแรกนอนเต็นท์จ้ะ ขี้เยี่ยวก็ขุดดินขุดหลุม ยุคแรกยุคยุครุ่นรุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่งก็คือแดกกับดินกินกับทรายจ้ะ ขี้เยี่ยวก็คือขุดหลุม ส้วมซึม ก็คือมึงขุดหลุมเสร็จปุ๊บก็คือขี้ขี้เสร็จปุ๊บก็เอาน้ำราดให้ซึมไปนิดนึงแล้วก็เอาดินกบ นี่คือส้วมซึมจ้ะ
เป็นปุ๋ยฮะ
เป็นปุ๋ยกับต้นไม้ใบหญ้าเพราะว่าช่วงแรกเป็นยุคของการปลูกต้นไม้ต้องอาศัยปุ๋ยคอกเยอะ รุ่นบุกเบิก รุ่นปลูกป่ากูตั้งชื่อก่อนรุ่นปลูกป่า งูจะกินไหมคะงูจะจกหอยจกหามมือเลยของมือเถอะ ป้องกันตัวเองแล้วกัน รุ่นลงเสาเอก ช่วยกันคนละไม้คนละมือช่วยกันเอาผูเอาจอบเอาเสียมไปขุดปลูกต้นไม้กัน แต่ตอนแรกอันดับแรกคือต้องซื้อที่ดินก่อน อันดับสองคือ เริ่มปลูกป่า ตรงนั้นไม่จำเป็นต้องถมที่เลยเนาะ
ไม่เลยครับ
ไม่จำเป็นเลย
ไม่เลย
อ๋อแต่ถนนมันสูงกว่าที่มันมันเสมอกับที่นะถ้าหน่อยเขาตัดเข้ามามันจะสูงกว่าที่ดิน
ใช่
อาจารย์คิดว่าน่าจะต้องมีการถมหน่อยนึงแหละ
ผมนิดนึงครับ
ใช่ยังไงไอ้ไอ้บนเนินสูงๆก็ไม่จำเป็นแต่
ไม่ต้องครับ
ด้านหน้าเนี่ยต้องถม แล้วเราว่าขุดสระซะหน่อยเอาไว้สำรองน้ำ
จริงๆถ้าอาจารย์เอออยากเอามันเกลี่ยไม่ได้เนาะมันเกลี่ยจาก มันไม่ได้
เดี๋ยวเราต้องขุดสระ ขุดสระน้ำเอาไว้เก็บน้ำ ช่วงแรกๆยังไม่มีไฟฟ้าเข้าก็ติดแผงโซลาร์เซลล์ ติดแผงโซลาร์เซลล์รับไฟไม่เป็นไรกูมีคนติดกูมีคนติดแผงโซลาร์เซลล์ไร้ส้ม ได้ส้มแล้วสยามคอนเน็ก ติดแผงโซลาร์เซลล์เอาไว้ใช้ ซากไอ้จิ๋วเราไม่เจอหรอกงัวไปแดกจะเจออะไรซาก งัวไปแดกมันก็แดกทั้งชุดนั่นแหละ ที่รอบๆเขาเผาป่าข้าวโพดไหมเขาเผานะ
เผาครับเผา
ใช่เขาเผาวิธีการเดียวคืออะไรรู้ไหมเราต้องกว้านซื้อให้หมด วิธีการเดียวคือรอบแรกเราจะซื้อที่ดินที่เราซื้อก่อน พอเวลาเราทำไปทำอะไรไปเราเริ่มมีเหตุปัจจัยเราก็ซื้อต่อ จนมันไม่เหลือบริเวณนั้นนะเราก็ เหลือเฉพาะเราเราเอาบริเวณเฉพาะด้านหน้าเราทั้งหมดอ่ะทั้งเวิ้งเลยอ่ะ จะส่งผลอะไรไหมไม่ส่งผลหรอกก็เต็มที่แค่เขม่าวควัน
ที่
มัน
ที่เขาเผาเพราะว่ามันไม่มีคนไปอยู่
ใช่มันไม่มีคนไปอยู่
เรามีคนแล้วเขาไม่กล้าเผา
ถ้ามีคนไปอยู่เขาก็จะไม่กล้าเผาหรอกอีกอย่างหนึ่งถ้าเราปลูกต้นไม้เยอะ
ใช่
เป็นป่า
มันก็ไม่เข้ามาใช่ครับ
มันฝุ่นจะเข้าไม่ถึงต้นไม้มันจะกรองฝุ่นหมด
ครับ
เขาถึงพยายามให้กรุงเทพปลูกป่าเพื่อลด พี เอ็ม สองจุดห้า ไงเป็นวิธีเดียวเพราะว่าต้นไม้มันช่วยซับกรองฝุ่น เพราะนั้นเราอยู่ในพื้นที่ป่าไม่ต้องกลัวเลยเรื่องฝุ่นเนี่ยตัดจบไปได้เลยแต่อยู่ในพื้นที่โล่งพื้นที่เมืองเนี้ยเรื่องฝุ่นนี่เป็นปัญหามาก ใช่อากาศเป็นมลพิษ แต่ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ป่าเงี้ยอากาศเป็นเพราะนั้นก็ต้องกว้านซื้อในบริเวณเราให้หมด บริเวณเราอะกว้านซื้อให้หมด ถ้ามีเหตุปัจจัยนะซื้อไปเหอะที่ดินอะซื้อเข้ามูลนิธิไว้ แล้วก็ทำสถานปฏิบัติธรรมค่อยๆไล่ไปไล่ไปไล่ไป มันก็จะอยู่กับเราไปตลอดอย่างเงี้ย วันหนึ่ง ไม่มีใครอยู่ตายไป ก็ยังมีคนขึ้นมาทดแทนดูแลเป็นสถานปฏิบัติธรรมต่อไปได้สร้างคนขึ้นมาทดแทนถ้าไม่ได้ก็ตกให้เป็นแผ่นดิน ของวัดวาอารามสละไว้เป็นของวัด เพราะมูลนิธิเนี่ยมันมีทายาทอยู่แล้ว มีทายาทรับมรดกของมูลนิธิก็จะเป็นมูลนิธิด้วยกัน ซึ่งเราเอาเข้ามูลนิธิไหนก็ได้การจดครั้งแรกเนี่ยเราจดไปแล้วเนี่ยเป็นทายาทเราจะเปลี่ยนทายาทในการรับก็ได้ วันนี้เราเอามูลนิธิวัดนี้มาวันหน้าเราเปลี่ยนมูลนิธิไปวันมูลนิธิอื่นก็ได้ อย่างเงี้ยแล้วก็โอนให้ ก็โอนเข้ามูลนิธิไหนก็ได้ที่เป็นวัดป่าวัดเขาอย่างเงี้ยก็มีมูลนิธิก็ขอไปขอแล้วก็เอาทายาทใส่ไว้วันหนึ่งที่นี่ตาย แล้วอยู่ไม่ได้ก็ให้อีกที่หนึ่งบริหารจัดการแทน ไปรุ่นที่ห้าจะได้นอนคอนโดไม่มีจะคอนโด ปลูกตะพาและคอนโดไม่สัปยะ วัดสถานที่ปฏิบัติมึงจะมาให้ปลูกคอนโด แต่ถ้าคนมันเยอะนะมันก็ไม่แน่เนาะ
ครับ
ถ้ามันมากันจัดๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันก็อาจจะต้องอะไรเงี้ย แต่มันไม่วิเวกอะคอนโดอะ มัน
ก็อาจจะแค่แบบแค่ขึ้นไปนอน
นั่นแหละมันไม่วิเวกไงแต่ถ้ามันเยอะจัดไง
ใช่ครับ
มันเยอะจัดที่พักก็จะไม่พอ
ครับ
ก็กางเต็นท์นอน
ครับ แต่จริงนะถ้าตั้งกฎไว้เลยว่า ใครจะมามาพักก็คือเอาเอาเอากฎมานอนเอาเต็นท์มากาง
ใช่เอาเต็นท์มากางน่าจะดีกว่า ไม่อยากสร้างอะไรเยอะแยะ เป็นคนไม่ชอบสอไม่ชอบอะไรก่อก่อสร้างสร้างอยากให้มันเป็นป่า
ผมไม่
ใจอาจารย์อยากมีศาลาหลังเดียว
นอนศาลา
ศาลาใหญ่หลังหนึ่งไว้ฟังธรรม มีกุฏิ มีที่พักอะไรเงี้ยแล้วก็มีโรง อาหารอย่างเงี้ย โรงฉันน้ำปานะฉันอาหารกินอาหารอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรือนเรือนเรือนเก็บของมันต้องมีอยู่แล้ว เรือนเก็บของก็อาจจะอยู่เรือนเดียวกันกับน้ำปานะก็ได้ ศาลาย้อมผ้าเนี่ยทำแค่นี้พอแล้วมันไม่มีอะไรอย่าไปก่อไปสร้างลงโรงครัวอะไรอย่างเงี้ย มันมันไม่ควรจะไปก่อไปสร้างอะไรเยอะแยะทำเฉพาะที่จำเป็น เรียบง่ายตามวัดป่าวัดเขา เพราะมันเป็นสถานที่แห่งการปฏิบัติ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ป่า ป่านี่สำคัญที่สุด
นอนนอนศาลานะครับก็มาเยอะก็นอนบนศาลานะ
ใช่ ใช่ใครนอนเต็นท์ไม่ได้ก็นอนศาลา
ใครอยากสบายก็อยู่บ้าน
ใช่ใครสบายก็อยู่บ้าน มาลำบาก แต่กุฏิมันมีอยู่แล้วแหละ กุฏิก็มีไว้ให้สำหรับคนที่อยู่ประจำประจำอะไรเงี้ย ก็มา มาอยู่มาพักผ่อนของตัวเองกุฏิใครกุฏิมันมีห้องน้ำ มีห้องน้ำในตัวง่ายสุดรู้ไหมคืออะไรบ้านน็อกดาวน์สั่งซื้อมาโยนลงเลย บ้านน็อกดาวน์ง่ายดีทำเสา ไม่ต้องเทพื้นยังได้เลยลงเสาอย่างเดียววางบนเสาเลยยิงน็อต ยึด ให้อยู่ทำเอาแผ่นพื้นมาพามทำทางจงกรม บ้านน็อกดาวน์ธรรมดาธรรมดาหลังละห้าหมื่นบาทก็พอแล้ว สามหมื่นหรือไม่งั้นจ้างคนมายิงทำทำมันก็จะถูกหน่อย ต่อห้องน้ำในตัว แล้วก็ทำทางจงกรมด้านนอก สบายแล้ว น็อกดาวน์มันอยู่ไม่ทนมันไม่มีอะไรอยู่ทนแล้วมึงจะเอาอะไรอยู่ทนล่ะ ปูนมันก็อยู่ไม่ทนเหมือนกันอ่ะ แล้วปูนเวลามันไม่มีใครอยู่นานๆมันก็ รกร้างว่างเปล่า กูไม่อยากสร้างถาวรกูอยากให้มันเคลื่อนย้ายได้ ไม่ต้องสร้างเยอะสร้างเฉพาะที่จำเป็น พวกบ้านน็อกดาวน์เนี่ยมันจะต้องสร้างเฉพาะคนที่อยู่อยู่ตลอดคนไม่อยู่ตลอดไม่สร้างไม่ต้องมาอยู่บ้านน็อกดาวน์ไปกางเต็นท์นอนมาห้าวันเจ็ดวันไม่ต้องมาอยู่ไปกางเต็นท์นอนมาวันสองวันสามคืน อยู่เต็นท์
พวกดูแลวัดดูแลอะไรเงี้ย
เออมันต้องบ้านน็อกดาวน์มันต้อง
คนที่จะต้องอยู่นั่นยาว
พวกดูแลวัด หรือพวกมาปฏิบัติเป็นเดือนอย่างเงี้ยให้อยู่ได้อย่างเงี้ย
ๆแต่เจ้าของที่เขาบอกว่าลิงเยอะเรายังไม่เคยเจอลิงเลยนะ
เออเขาบอกมีลิงกูไม่เห็นลิงสักตัว
เขาบอกว่าลิงมันเยอะครับแต่เราไม่เคยเจอลิงสักตัวหนึ่ง
แต่ลิงมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะโยกไปโยกมาที่อ่ะ
นะครับ
แต่เราไปสองครั้งไม่เจอเพราะว่ามันไม่มีอาหารกินไงเขาน่าจะเป็นฤดูเพาะปลูกเพราะเราไม่เคยไปฤดูเพาะปลูกไง
อ๋อถ้ามันมีพวกข้าวโพดเยอะๆอะไรเงี้ยมันน่าจะมีครับ
ใช่เอาแต่อีกหน่อยมันเป็นสถานที่ปฏิบัติมันก็จะไม่มาแต่ก็ไม่แน่บางทีมันก็มาหาอาหารอะไรเงี้ยเพราะเรามันมีอาหารกินมีข้าวกินมันก็จะมา
ครับ วันนั้นอาจารย์ขึ้นไปยอดอาจารย์เห็นอีกฝั่งหนึ่งไหมครับ
ก็เป็นป่าเป็นภูเขาเหมือนกัน มันก็ยังกั้นด้วยภูเขาอยู่ ก็ลงไปเป็นเหวอ่ะแล้วก็ขึ้นมาเป็นภูเขามันมีภูเขาซ้อนอีกลูกหนึ่ง กางเต็นท์นอนถ้าเกิดมีฝน ก็แล้วมันมีฝนมันก็ปิดเต็นท์สิมันจะเป็นอะไรเต็นท์มันเมืองเต็นท์เขากันฝน มึงก็พูดอะไรไปเรื่อย เต็นท์มันกันน้ำจ้าไม่ใช่มุ้ง มุ้งกับเต็นท์มันคนละอย่างนะจ๊ะอันนี้เขาเรียกว่าเต็นท์จ้าเต็นท์เขากันน้ำมุ้งไม่กันน้ำจ้ามุ้งกันยุง กลัวน้ำไหลน้ำอะไรจะมาไหล
ก็มีทางน้ำครับ
หลวงตาสินทรัพย์บอกจะให้ที่อาจารย์หกสิบไร่ไม่ใช่เหรอคะ บอกเมื่อไหร่กูยังไม่เห็นรู้เรื่องเลย หลวงตาจะมาให้ที่ดินกูเรื่องอะไร กูยังไม่รู้เรื่องสักอย่าง ถ้าให้แล้วที่ทำเลดีกูไปเลยนะกูบอกให้ กูเปิดตูดแนบทันทีเลย รีบสร้างเลยกูแล้วระหว่างสร้างกูจะไปอยู่ที่นั่นด้วย ไม่รู้มันใครพูดกูยังไม่รู้เลยเนี่ยกูทำไมจะให้กูทำไมกูไม่รู้อ่ะ คนคนคนไม่ได้ให้กลับรู้เฉยเลยว่าจะให้กูแต่กูคนรับกูยังไม่รู้เลยว่าท่านให้กูหกสิบไร่ เว้ยงง พูดไปเรื่อย พระมีครัวส่วนตัวคิดเห็นยังไง พระไม่มีครัวจ้ะ เนี่ยปัญหาพวกมึงเนี่ยโดนปั่นกันซะเละเนี่ยความโง่ของคนไม่ตรวจพิสูจน์ ตู้เย็นที่มึงเห็นน่ะมันไม่ใช่ของวัด ครัวก็ไม่ใช่ของวัดมันบ้านเขาบ้านโยมอุปถาก เนี่ยมึงไม่ตื่น มึงโดนเขาปั่นจะเละเทะไปหมดเชื่อข่าวลวงข่าวข่าวเพ้อเจ้อเละเทะไปหมดว่านี่คือตู้คำว่าที่เขาอธิบายว่านี่คือของพระอาจารย์คือฤทธิ์ทั้งหมดความหมายคือเขาทำไว้ทำกับข้าวถวายวัดทุกวัน มึงก็ไม่ตื่นนั่นมันบ้านโยมอุปถาก ตู้เย็นบ้านโยมอุปถากตู้เย็นเขา แต่ตู้เย็นใบเนี่ยเขาทำแยกไว้ เพื่อถวายพระคึกฤทธิ์ทำอาหารถวายทุกวัน โอ้ยตาย เนี่ยมันแยกแยะกันไม่เป็นใครปั่นอะไรเชื่อหมด ใครพูดอะไรเชื่อหมด เริ่มแยกแยะกันไม่ได้ ไปเรื่อย เนี่ยคนเรานะสังคมยุคเนี่ยมันใส่ร้ายป้ายสีกันง่ายมากเราเนี่ยสร้างกิเลสแห่งการเกลียดชังกันง่ายมาก โคตรง่ายมาก ใครลงอะไรนิดเดียวเราก็เชื่อแล้วไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงด้วยซ้ำเราเชื่อไว้ก่อนละ ฝนตกอะเนี่ยอาจารย์กำลังกลับบ้าน
ตกครับอาจารย์
ฝนตกหนักไปแล้วแน่เลยเนี่ย
ใช่ครับ
บิ๊กต่อผู้เมื่อกี้ข่าวช่องสาม ย้อนไปสี่ห้าปีมีเงินเอินให้สีกาประมาณห้าร้อยกว่าล้าน ก็ไปสืบมา สืบเส้นมาเลยกูบอกแล้วว่าถ้า ทำชั่วทำเลวกูไม่เก็บไว้กูด่า เอาเลย กูจะรอเลยถ้าจริงนะ ถ้าจริง กูนี่แหละจะเป็นคนออกมาพูด กูไม่กลัวหรอกกูฟาดหมดแหละ ถ้าเกิดเป็นความผิด พรุ่งนี้อาจารย์ไปโคราชนะพรุ่งนี้อาจารย์ไป วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม สามารถไปเจออาจารย์ได้ตอนบ่ายสาม ที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม โคราชโคราช ไอ้ถั่วตุ๊กตาปูนปั้นเอาแวะข้างทางเอาก็ได้ ไอ้ตัวนั้นก็ถูกอยู่ไม่ใช่ว่าแพงไปถึงโคราชแล้วยังไงมันก็ถูกแล้ว ตามข้างทางก็แวะได้ ไม่ต้องเข้าไปถึงด่านเกวียนหรอก
ก่อนถึงปากช่องแล้วมันจะมี
ใช่นั่นแหละแวะซื้อตรงนั้นได้ทั้งไกลทั้งกลับมาได้หมดอะ แวะดูได้หมดอะ เดี๋ยวแวะดูตรงนั้นก็ได้ไม่ต้องวิ่งเข้าไปมันลึกเกิน เสียเวลา
เป็นชั่วโมงอะชั่วโมงกว่าด้วย
ใช่มันเสียวนๆไปวนมา ซื้อเอาแถวนั้นอะ ถูกดี ร้านไหนก็ได้ ตีกันแล้วที่หนองจานคืออะไรวะ ขายของกี่โมง ไม่แน่ใจอาจจะไม่ขายอะนะเพราะว่าเสียงไม่มี อย่ามาพิมพ์เผยแพร่พระเจ้าที่นี่นะจ๊ะเดี๋ยวกูถีบออกนะจ๊ะ ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ในการเผยแพร่พระเจ้ามึงจ้ะ อย่ากรุณามาที่นี่จ้ะเดี๋ยวกูถีบออกนะจ๊ะ ไปพระเจ้าที่อื่นจ้ะ ที่นี่กูสอนคำสอนพระพุทธเจ้าจะไม่ใช่คำสอนพระเจ้าไม่ต้องมาเผยแพร่ ให้มารู้จักกาลเทศะบ้างจ้ะอย่ามาทำตามสันดานตัวเอง พระเจ้าไม่สอนมึงมาหรือว่าต้องมีมารยาท วันนี้ดูโหนกระแสไม่จบเพราะว่าตอนท้ายอ่ะอาจารย์เดี๋ยวกลับไปดูต่อ เพราะว่าตอนที่เขากำลังแบบ คุณหนุ่มกำลังทำหน้างงๆอ่ะ นั่นน่ะกูเข้ารายการพอดีไงรายการมันขึ้นแล้วไงกูเลยต้องปิดโทรศัพท์ก่อน กูน่าอยากฟังต่อมากเลยอ่ะ